ทีนี้ฟังลำเพลินนะคะตามคำขอนะคะ ลำเพลินชื่อเพลงว่า ชื่อกลอนลำว่าสาวลำเพลินเอิญหัก ค่ะรอ มวนมวนหนาเวทีแน่นอนค่ะ ละจังว่าเปิดผ้าม่านกัง ละจังว่าเปิดผ้าม่านจอเห็นคนรอมาฟังลำ ละใส่เสื้อลายกางเกงดำมาสร้างผู้งามแท้เด้ อาย ละสร้างผู้ใคร แท้เด้ เจ้า สาวลำเพลินอยากเอิ่นเอ่ยวาจาส่งสายตาสแลนละเอิ้นแฟนในใจ อายคนนั้นแรกพบกันก็ยังหวั่นไหวอยากรู้ว่าในหัวใจอายมีใครจับจองหรือยัง โอ้ยเด้ใจสนใจอายแม่ลูกใจไปมาสูงแท้ได้พี่แน่ใจเอ๋ยสาวลำเพิ่นผู้นี้ไม่เห็นแล้วคิดสนอยากสิมนคนเบิ่งไปหาอยากสิตนเวทีแลนไปหาแต่มันขินสายตาย่านพี่มีเมียแล้วเสียงนางแจ้วละลำแซวเด้อพี่เสียงนางแจ้วละลำแซวเด้อพี่เด้อพี่ผู้เด้อพี่เลิกดนตรีหลังเวทีเดินกว้างกันใจว่างเดินเชิญลำเพลินกกขาขาวขาวลำเพลินละกกขาขาวขาวเสียงกองยาวละตุ้มเตอตุ้มเตินน้องใส่ละกระโปรงเขินเขินน้องใส่ละกระโปรงเขินเขินร้องลำเพลินละเชิญอ้ายมาจองคิดคิดทำนองละจองอ้ายคนงามรักสาวหมอลำละเชิญไอ้หน้าเวทีไอแสดงและเต้นแหงเสียจังไอแสดงและเต้นแหงเสียจังอย่าลืมหันหลังระวังเมียมาตามถ้าบ่โสดอย่าใจถลำถ้าบ่โสดอย่าใจถลำจีบสาวหมอลำระวังเมียนำมาตี บอกอีกทีถ้าไผมีน้ำใจ บอกอีกทีถ้าไผมีน้ำใจ น้องยังเดียวดายเป็นสาวมาหลายปีถึงจะอยู่กับเสียงดนตรีถึงจะอยู่กับเสียงดนตรีก็เหงาเต็มทีเพราะยังไม่มีใครจอง เอาเสียงร้องทำน้องบอกข่าวเอาเสียงเอิญลำเพลินส่งข่าวจากคนเหงาสาวหมอลำสาวลำเพลินผู้นี้ไม่เห็นพี่ผู้ใครคันเป็นอายบ่มีคู่เทมสองคันเป็นอายบ่มีคู่เทมสองสาวหมอลำขอจองตีกาดองกันยังใด ตืมคาดองกันยังใด โอ้ย จบแล้วค่ะ อันนี้สาวลำเพลินเอิ้นฮัก มันยังบ่คล่องเท่าใดก็เลยบ่ค่อยม่วน โอ้ ม่วน ม่วนคือต้นฉบับเลยค่ะ แม่นบ่ เออ ก็สิเต้ยยังมีอีกเพลงหนึ่งสิติดสิเต้ย สิเต้ยหน้าเวทีอะในช่วงในช่วงลำนั่น เอ่อ เพลงอิหยังล่ะ สายลำโขงจะไหลล่อง หอบหัวใจเฮาสองไหลล่องบ่มีท่า นี่ เอ่อ ชื่อเพลงว่าอิหยังบุ วันเพ็ญเด่นงามกลางเดือนสิบสอง น้ำโขงสะแสงจันทร์ส่อง หน้ามองสองฝั่งลาวไทย โค้งช่างงามติดตาตรึงใจ ใครเห็นแล้วต้องฝันใฝ่ติดใจจะลืมไม่ลง เพลงนี้ก็สิร้องนะจ๊ะ ใครส่งดาวเนี่ย เพราะมากๆเลยค่ะแม่เย็นเก่งมาก แต่ก่อนนี่แม่จะมักร้องเพลงสิริพร ตั้งแต่สมัยประทันมีซีดี เออ ตอนนี้ ผู้บริหารเพิ่นอยากให้แม่ร้องก็ จัดให้ค่ะ ตามคำขอนะคะ เพลงสิริพร